นสไก่ นสไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำนสไก่ นสไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะนะคะนสไก่ก็คือน่องติดสะโพกนะคะ นี่เลยน่องติดสะโพกนะคะ ที่เขาเรียกกันนสไก่เนาะ <laughs> ชื่อย่อนะคะค่ะ อบเต้าเจี้ยวค่ะ การจะมีวิธีการจะมีเคล็ดลับนะคะ การอบเต้าเจี้ยวค่ะ ให้อร่อยให้หอมฟุ้งๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะใช้นสคือน่องติดสะโพกนะคะ จะมีคละๆกันนะคะน่องเล็กบ้างน่องใหญ่บ้างนะคะ ปริมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ที่การใช้ก็จะมีรากผักชีค่ะเต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาลงมือทำกันนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนนะคะ ตั้งกระทะค่ะ กระทะแห้งแล้วใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปประมาณห้าช้อนนะคะ ไม่ต้องพูนมากนะ สาม สี่ ห้า การจะทำการผัดน้ำตาลทรายนะคะ กับตัวน้ำมันค่ะ ผัดเพื่อการจะเอาสีนะคะ เอาสีของเขา ผัดให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำไก่อบนสไก่อบเต้าเจี้ยวแล้วเขาจะได้มีสีสันที่สวยงามนะคะ นี่เลย เอาตัวน้ำตาลทรายอะค่ะ มาผัดกับน้ำมันนะคะ นี่ให้ได้สีประมาณนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ เมื่อสักครู่การใส่ตัวน้ำตาลทรายลงไปห้าช้อน หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ชอบยี่ห้อไหน ก็จัดเลยค่ะ ห้าช้อนเหมือนกันค่ะ สาม สี่ ปริมาณตัวน้ำตาลกับตัวเต้าเจี้ยวนะคะ จะต้องเท่ากันค่ะ จากนั้นให้เพื่อนเติมน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่รากผักชีค่ะ ลงไปนะคะ ค่ะนี่นะคะ น้ำซอสของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วการจะใส่ไก่ค่ะ การลืมบอกค่ะ วิธีการเช็คสุกของไก่นะคะ การจะสับข้อไก่ออกค่ะ นี่จะสับออกในลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงน่องติดสะโพกอะค่ะ พอเวลาเขาสุกอะค่ะ เขาจะหดล่นขึ้นไปอะค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ นี่เลยให้เพื่อนใส่ลงไปเลยนะคะ ข้อไก่ก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ ข้อไก่ที่เราสับไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่ไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ กะว่าให้ท่วมไก่นะคะ เนี่ยค่ะ ท่วมพอประมาณนะ เดี๋ยวการจะทำการเคี่ยวไก่ไปค่ะ สักประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ ให้ไก่เขามีความเปื่อยนุ่มเลยค่ะ การจะใช้หม้อซึ้งนะคะ ปิดอบไว้แบบนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ในการอบไว้เขาไว้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะ นี่นะคะ การอบมาได้สักประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ค่ะ สีของไก่นะ จะเป็นประมาณสีนี้ เราจะมาเพิ่มสีสันให้กับไก่กันจ้า ค่ะ โดยใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ลงไปค่ะ นิดเดียวพอเนาะ ไม่ต้องเยอะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะดำเกินไป เนี่ยค่ะ การจะให้ออกเป็นสีประมาณนี้นะคะ นั่นเขาจะเข้มขึ้นมาเลย อ่า โอเคค่ะ ทีนี้การก็จะทำการอบเข้าต่อไปค่ะ ยาวๆเลยค่ะ จนตัวน้ำซอสนะคะ ที่เขาเยอะๆอยู่แบบนี้ค่ะ เขางวดลงนะคะ แล้วก็ไก่มีความเปื่อยนุ่มอะค่ะ ก็ใช้เวลาค่ะ อย่างที่การบอกอะเนาะ สี่สิบนาที สี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ ปิดฝา อบไปเลยค่ะ ยาวๆไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของการก็อบมา นี่ น้ำงวดดีแล้วนะคะ ไก่เปื่อยสุกนิ่มดีแล้วค่ะ ดูได้ง่ายๆค่ะ ตรงที่รอยการสับข้อไว้นะคะ กระดูกเขาโผล่ยื่นออกมาเนี่ยค่ะ แสดงว่าไก่เขาสุกแล้วค่ะ ตัวน้ำซอสนะ ตอนแรกที่การใส่แบบเยอะๆเนาะ เห็นไหม ตอนนี้เขาก็จะเป็นน้ำซอสแบบนี้ค่ะ ยำข้าวอร่อยแล้วค่ะ <laughs> จะเยิ้มๆหน่อยนะ จะออกแนวเยิ้มๆหนืดๆหน่อยนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ ไก่อบเต้าเจี้ยว บอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หอมมากค่ะ ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นอกจากไก่ อบเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ การจะมีผักค่ะ กินแกล้มนะ นี่เลยค่ะ การจะใช้ผักคะน้านะคะ ไว้กินแกล้มกับไก่อบนะคะ เพื่อตัดเลี่ยนค่ะ นี่เลย เสร็จให้เพื่อนนะคะ ตั้งน้ำค่ะ แล้วก็โยนเกลือลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ เราจะมาทำการลวกคะน้าก่อนนะคะ เราจะกินเนื้ออย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีผักด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี เมนูนี้สำหรับผู้สูงวัยได้เลยนะคะ ค่ะ เกลือละลายดีแล้วใส่ คะน้าลงไปลวกเลยค่ะ การซื้อมาเยอะกันก็จัดการเยอะเลยคะน้า จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นคะน้าต้นใหญ่อ่ะเพื่อนๆหั่นเป็นต้นสามารถแยกลวกก่อนได้นะ การจะลวกแค่พอสลดสลดนะคะ เดี๋ยวการจะเอาไปผัดต่ออีกค่ะ เราจะไม่ใช้คะน้าจืดๆกินกับไก่อบเต้าเจี้ยวแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ ลวกประมาณนี้ค่ะ แป๊บเดียวพอค่ะ เพื่อเอาสีสันนะคะ ให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วการก็เอาไปแช่น้ำเย็นเลยค่ะ น็อกน้ำเย็นเลยนะคะค่ะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ ผ่านน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เขียวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดนะคะ กระทะตั้งไฟเลยค่ะ กระทะร้อนใส่น้ำมันเลยค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะเกิน น้ำมันร้อนเอาผักนะคะ ลงผัดเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาผัดใส่ขอบๆนะคะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาแล้วก็มีรสชาตินะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่การจะเอาคะน้ามาผัดกับน้ำปลาแบบนี้ค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ เอาไว้กินแกล้มกับตัวไก่อบนะคะ นี่แหละ ตัดเลี่ยนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ตอนนี้ หอมน้ำปลามาก <laughs> เนี่ยค่ะ ตามขอบขอบกระทะเนี่ยค่ะ เอาตัว คะน้าค่ะมาเช็ดเช็ดเนาะ ฝาหม้ออบไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อบให้ตัวกลิ่นน้ำปลาเขาอบลงไปในตัวผักคะน้าค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมเนาะ หนึ่งสองสามอ่าโอเค ได้แล้วค่ะ นี่เลย เราก็จะได้ผักนุ่มๆไว้กินกับตัวไก่อบแล้วนะคะ ไก่อบก็สุกแล้ว ผักก็มีแกล้มขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ น้ำจิ้มของการนะจะมีรากผักชีค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า รากนะคะ มีพริกเหลืองค่ะ พริกเหลืองมีหนึ่งเม็ด แล้วก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ กระเทียมค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็มีขิงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ อ่าก็จะใส่ทุกอย่างลงไปตำเลยนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ พริกค่ะ กระเทียม ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ตำพร้อมกันเลยค่ะ เกลือค่ะ ใส่เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือเพื่อให้ง่ายต่อการตำนะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ออกแรงเต็มที่ค่ะ ตำค่ะ วิธีการตำเนี่ย <laughs> ดีที่สุดนะ กันว่า เพราะอะไร เพราะว่าการต้องตำไง การไม่มีเครื่องปั่น ถ้าใส่พริกเหลืองเยอะๆอ่ะ การว่าพริกเหลืองอ่ะ พอเวลาเขาตำเขาออกมาแล้วอ่ะ เขาจะมีความหอม เขาจะให้ค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะ เอาหยาบๆ เวลากินเราจะได้มีการแบบเคี้ยวโดนแบบมี texture <laughs> การจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะ เนี่ยค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชา การจะไม่ให้ออกหวานมาก ตำไปเลย นี่ค่ะ น้ำตาลตำไปด้วย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนตักออกมาเลยค่ะ จะได้น้ำจิ้มลักษณะแบบนี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะ เราจะมาทำการปรุงรสกันนะคะ โดยการจะใส่น้ำมะนาวค่ะ หนึ่งช้อน สองช้อน น้ำปลาค่ะ สองช้อนเนาะ ตามด้วยน้ำต้มสุกนะคะ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะ การบอกเลยค่ะ ของการจะไม่เน้นหวานนะคะ จะออกเปรี้ยวๆ หวานตามมานิดๆนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยได้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มไก่อบของการนะคะ จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานตามมาทีหลังนะคะ อืม กินคู่กับไก่อบนะคะ เด็ดแซ่บลงตัวเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ไก่อบเต้าเจี้ยวหอมๆนะคะ นี่เลย กินคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ผัดคะน้า คะน้าผัดน้ำปลาค่ะ โห เข้ากันลงตัวสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำซอสค่ะ น้ำซอสที่ใช้ตุ๋นนะคะ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลย นี่ ใครจะเอาราดบนนี้กันก็ราดไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ในตัวน้ำซอสค่ะ หรือใครจะเอามาหยำข้าวค่ะ เด็ดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ รับรองค่ะ จะว้าวมากเลยค่ะ กับวิธีเดิมๆนะคะ ลองสูตรนี้ ลองสูตรของการดูนะคะ ค่ะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ นสไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆนะคะ เลิศๆ อร่อยอยู่กับบ้านค่ะ มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ